สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ นิยายวายฟังฟินฟิน กลับมาแล้วนะครับ นำพานิยายวายที่มีชื่อเรื่องว่าอสูรกาย เจ้าความรัก กลับมาอ่านให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้วนะครับ อสูรกายเจ้าความรักวันนี้เสนอเป็น อี พี ที่ สี่สิบสาม แล้วครับ อี พี นี้มีชื่อว่า ทักษะการต่อสู้ขั้นสูงกับงานเลี้ยงฉลองก่อนปิดเทอม พาร์ทหนึ่ง ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกเรื่องนี้ ปริยวิศว์ขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังด้วยนะครับ ขอกำลังใจแรงสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนนิยายวายคลิปใหม่ๆให้ได้ฟังเป็นประจำทุกวันนะครับ ทักษะการต่อสู้ขั้นสูงกับงานเลี้ยงฉลองก่อนปิดเทอม พาร์ทหนึ่ง โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับจะทำยังไง ใช่ จะทำยังไงดี ถ้าถูกจับปั้มขึ้นมาจริงๆ จะทำยังไงดีล่ะ ไม่น่าเชื่อว่า คนฝีมือระดับครูฝึกอย่างลูคัส จะต้องมานั่งกลุ้มใจกับคำพูดของเด็กคนหนึ่งเป็นบ้าเป็นหลัง กับอีกแค่อีกฝ่ายบอกว่าจะปล้ำครูฝึกอย่างเขาจำเป็นที่จะต้องกลัวด้วยหรือไง ฮะ ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นคนคนนั้น กลับชาติมาเกิดใหม่หรืออะไรก็ช่าง ยังไงเขาคนนั้นก็เป็นแค่เด็ก แถมเป็นเด็กแสบอายุสิบเก้าคนหนึ่ง ไม่เห็นจะต้องไปใส่ใจคำพูดเลื่อนลอยไม่เข้าท่าประโยคนั้นเลย อีกอย่างเรื่องราวในอดีตอีกฝ่ายก็ยังจำไม่ได้เลยสักนิด ลูคัสเผลอคิดไปไกลในขณะที่เฝ้ามองลูกศิษย์ของตัวเอง ที่กำลังตั้งอกตั้งใจฝึกฝน ทักษะวิชาการต่อสู้เป็นครั้งแรก ลูกศิษย์คนนี้เป็นถึงทายาทเพียงคนเดียวของนายท่านอสูรกายผู้ยิ่งใหญ่เหนืออสูรกายทั้งหลาย หลายสัปดาห์ก่อนหมอนี่เพิ่งพูดกับเขาว่า ถ้าตัวเองอายุครบ ยี่สิบห้า ปี จะแต่งงานกับครูฝึกที่เป็นเลขาของตัวเอง แถมยังเป็นแค่ร่างอวตารอีกต่างหาก เมื่อสองวันก่อน หมอนี่ก็เพิ่งพูดว่าจะชิงสุกก่อนหามกับคนอย่างเขา ให้มันรู้แล้ว รู้รอด โอ้ โอ้ คุณหนู เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันไม่ทันระวังเอง ยังกะพลังวิญญาณไม่ถูก เดี๋ยวฝึกอีกหน่อยก็น่าจะชำนาญขึ้น นี่คุณหนู ใช้พลังวิญญาณการจู่โจมไปกี่ส่วนครับ ก็ใช้ไปหนึ่งส่วนตามที่นายบอกไง ไม่คิดว่าพลังอานุภาพของทักษะการต่อสู้นี่ จะร้ายกาจขนาดนี้ เฮ้ย เยี่ยมไปเลย ฉันชอบกระบวนท่านี้นะ โหดเหี้ยมดี สำหรับทักษะการต่อสู้กระบวนท่านี้ ถ้าใช้พลังวิญญาณเพียงแค่หนึ่งส่วน เป็นคนอื่นผลที่ได้ออกมา คงเป็นแค่อสูรกายที่ผายลมเท่านั้นเอง นี่เขาจะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว พักหน่อยไหมครับ อ๋อ ก็ดีนะ ลูคัสมองไปยังร่องรอยของวิถีทางการโจมตีของพลังวิญญาณที่ไปปะทะกับเป้านิ่ง ตามที่อีกฝ่ายบอกว่า ใช้พลังวิญญาณไปเพียงแค่หนึ่งส่วนแล้ว ก็ขนลุกซู่ ในขณะที่สุรกาย กอดอกยกยิ้มอย่างภูมิใจ ให้กับกระบวนท่าแรกในการ ฝึกทักษะการต่อสู้แรกในชีวิตของตัวเอง เขากลับแนะนำให้ลูกชายท่านอสูรกายไปนั่งพักก่อน อย่างที่ไม่เคยเป็น ไม่น่าเชื่อว่านี่จะเป็นพลังวิญญาณเพียงแค่หนึ่งส่วน แล้วถ้าเป็น พลังวิญญาณทั้งหมด คงทำลายล้างคฤหาสน์หลังนี้ได้ ทั้งหลังอย่างสบายๆเลยเชียว ถึงขนาดทำให้เขาย้อนกลับไปตั้งคำถามที่ตรงจุดเดิมว่า ถ้าถูกจับปล้ำขึ้นมาจริงๆ จะทำยังไงดี เชื่อ บ้าจริง ปกตินายไม่เคยบอกให้ฉัน พักเร็วขนาดนี้ จริงๆแล้ว มีอะไรหรือเปล่า ผมกำลังคิดว่าจะวางแผนการฝึกฝนให้คุณหนูใหม่ครับ ทำไมล่ะ ด้วยทักษะพลังวิญญาณของคุณหนู อยู่ในระดับที่สูงมาก เพราะฉะนั้น จะต้องได้รับการฝึกฝน ที่เหมาะสม กับแก่นแท้ของพลังวิญญาณของตัวเองครับ หมายความว่าไง คุณหนูลอง เปล่งพลังวิญญาณ สร้างกำแพงเจดีย์เก้าชั้นให้ผมดูอีกรอบได้ไหมครับ ผมจะได้ประเมินแก่นแท้ของพลังวิญญาณ ของคุณหนูให้ครับ แก่นแท้ของพลังวิญญาณคืออะไร แก่นแท้ของพลังวิญญาณ คือระดับของพลังวิญญาณครับ พลังวิญญาณของนายอยู่ระดับไหน ผมเคยบอกไปแล้วครับ พลังวิญญาณ ระดับหมื่นปีใช่ไหม ส่วนของลูฟี่อยู่ในระดับแสนปี ของคุณป้าอยู่ในระดับขั้น ไม่จำกัดพลังวิญญาณ แล้ว ของฉัน ก็คงจะเป็นเหมือนของคุณป้า ถูกไหม ยังไม่แน่ใจครับ เชิญคุณหนูทำตามที่ผมบอกเถอะครับ อ๋อ ได้ เพราะไม่มีเหตุผลที่จะรั้งรออะไรแล้ว สุรกายจึงเลือกที่จะเปิดเผยสถานะของตัวเอง ด้วยการ สร้างกำแพงเจดีย์เก้าชั้นแบบ Full Option เป็นสร้างกำแพงเจดีย์ขั้นสูงสุด สิบเก้า ชั้น เท่าที่เขาสามารถทำได้ให้ประจักษ์แก่สายตาของลูคัสทันที พระเจ้า ลูคัสนึกอยู่แล้วเชียว ว่าอีกฝ่ายต้องไม่ได้เป็นแค่ทายาทที่เกิดมาบนกองเงินกองทองเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถึงว่าทำไมถึงสร้างเจดีย์เก้าชั้น คลุมทั้งคฤหาสน์หลังนี้ไว้ได้ นายคิดว่าฉันควรฝึกทักษะการต่อสู้ กระบวนท่าไหนดี ถึงจะเหมาะสมกับพลังวิญญาณของฉัน ผมคิดว่าสมควรให้ลูฟี่มาฝึกคุณ เพราะเขามีพลังวิญญาณแก่กล้ากว่าผม และเขาเป็น เป็น เป็นเจ้าของร่างอวตารของผมด้วย พูดอะไรของนาย เขาเหมาะสมที่จะมาเป็นครูฝึกให้กับคุณหนูครับ เหมาะหรือไม่เหมาะ ฉันเป็นคนเลือกเอง มา มาฝึกกันต่อ แต่ว่าฉันต้องเก่งขึ้นให้ได้ ลูคัส มา สุรกายตัดบทด้วยน้ำเสียงจริงจังเป็นครั้งแรก แววตาวาวโลดฉายความมุ่งมั่นจนเปี่ยมล้น ทำให้ลูคัสรู้สึกว่าไม่สามารถต้านทานแววตาคู่นี้ได้เลยจริงๆ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าช่วงนี้ทุกอย่างมันดูหนักหนาสาหัสไปหมดสำหรับเด็กอายุสิบเก้าที่เพิ่งเกิดมาลืมตาดูโลก แต่ทว่าคนที่มุ่งมั่นไม่ยอมย่อท้อต่อทุกสิ่งทุกอย่าง กลับเป็นคนที่ไม่เคย งอแงมาตลอดอย่างเขา ทั้งบริษัท ทั้งมหาวิทยาลัย ทั้งฝึกทักษะการต่อสู้ขั้นสูงสุด ทุกอย่างล้วนหนักไปหมด มีอะไรต่ออีกไหม คุณหนูจะต้องเข้าเรียน ไหมครับ กี่โมงแล้ว บ่ายสองครึ่งครับ มีเรียนบ่ายสาม ไปทันเหรอ ผมจะพยายามครับ <laughs> ไม่ต้องหรอก โดดสักวันก็คงไม่เป็นไร ไปหาอะไรกินกันดีกว่านะ ลูคัสโค้งศีรษะให้กับผู้เป็นนาย ในขณะที่ขับรถอยู่บนถนน ถึงแม้จะไม่อยากให้อีกฝ่ายโดดเรียนแต่ก็ พอเข้าใจได้ถึงเหตุสุดวิสัยในครั้งนี้ ฮัลโหล ว่าไง หืม ร้านไหนนะ ทำไมต้องไป ฉลองปิดเทอมคืออะไร เดี๋ยวนะ อืม บอกว่าเดี๋ยวไงเล่า ลูคัส ครับคุณหนู เพื่อนชวนไปฉลอง ก่อนปิดเทอมใหญ่ ฉันต้องไปไหม อะไรนะครับ คือ คุณหนูเลือกเองเถอะครับ ผม ฉันให้นายเลือก ถ้านายว่าควรไป ฉันก็จะไป ลูคัสถอนหายใจออกมาเสียงดังฟู่ ทายาทของอสูรกายก็คือ ตัวแทนของอสูรกาย แต่คนคนนี้ ร้ายกาจกว่าคนเป็นพ่อตั้งไม่รู้กี่เท่า คิดมาถึงตรงนี้แล้ว ลูคัส ก็มองลอดกระจกเงาที่อยู่ด้านหน้ารถ ที่ส่องไปกระทบ เห็นคนที่นั่งอยู่ทางด้านหลัง สุรกายก้มหน้าทำงานอยู่ ในแท็บเล็ตคู่ใจไม่ได้ละสายตาไปไหน ถึงแม้ว่าคำพูดจะฟังดูเหมือนกวนประสาท แต่ทว่า เจ้าของคำพูดก็ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมา แสดงตัวตนว่าจงใจก่อกวนเลยสักนิด หนำซ้ำยังแทบไม่มีเวลาว่าง แม้กระทั่งจะเงยหน้า ขึ้นมาส่งยิ้มมุมปากให้เหมือนที่เคยทำ แนะนำให้อีกฝ่ายไปกับเพื่อน เพื่อให้ได้ผ่อนคลายลงบ้าง ก็คงจะดีไม่น้อยเลย หากคุณหนู ต้องการพักผ่อนก็ สมควรไปสักครั้งหนึ่งนะครับ งั้นเหรอ ควรฉลองก่อนปิดเทอมงั้นเหรอ ก็ไม่เชิงว่าเป็นเรื่องที่สมควรไปไหม แต่ผมคิดว่า คุณหนูสมควรที่จะได้พักผ่อนหย่อนใจบ้างนะครับ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ตอนที่อีกฝ่ายพูดคำว่าครับกับเขาเนี่ย ใบหน้า ร้อนฉ่าขึ้นมา จนแทบจะลุกไหม้เลยเชียว ร้านอาหารกึ่งผับชื่อดัง เป็นสถานที่ที่สุรกายกับเพื่อนๆนัดแนะกัน มาเลี้ยงฉลองก่อนปิดเทอมใหญ่ นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ได้เข้าร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ แต่ก็ถือเป็นครั้งแรก ที่ได้มา ฉลองในผับกับเพื่อน ตื่นเต้น ดีเหมือนกัน ทางนี้เบส เบส ทางนี้ ในที่สุด เขาก็หาเพื่อนของเขาเจอ วงเล็บ เพื่อนของเขาต่างหากที่เป็นคนหาเขาเจอก่อน ก็พ่อเล่นมาเด่นซะขนาดนั้น จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ สี่สิบสาม ตอนนี้กำลังสนุกเลยนะครับ โปรดติดตามรับฟังอสูรกายเจ้าความรักได้ในตอนต่อไปนะครับ ปริยวิศว์ขอบคุณกำลังแรงใจจากคุณผู้ฟังทุกท่านขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ อาจจะตอบช้าบ้างก็ขออภัยล่วงหน้ากันด้วยนะครับ อาจจะ ไม่มีเวลามาตอบหรือว่าตอบช้า ขออภัยจริงๆนะครับ บางตอนอาจจะสั้นบางตอนอาจจะยาว ก็ขออภัยอีกเช่นกันนะครับ จะพยายามพัฒนาฝีมือในการเขียนและในการอ่านต่อไปเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบายครับ